เริ่มเกมค่ะ ยก มาลูกนี้ โอ้ตีลงด้านหลังก่อนเลยค่ะศรีสะเกษ กัปตันทีมนะคะ มัชฌิมาค่ะ ตีแล้วบอลโค้งลงตรงมุมด้านหลังพอดีค่ะหนึ่งต่อศูนย์ เสิร์ฟด้วยนะคะ มัชฌิมา โอ้ เสิร์ฟมานะเปิดได้ สวนคืนมาเนี่ยฉลับบล็อกลงด้านหลังค่ะ สิบต่อเก้านะคะตอนนี้ อืมนี่ค่ะตีสวนกลับมา วางไปด้านหลังนะคะ เปิดมาแล้วโค้งหลังลูกนี้ตีมาดึงไม่อยู่ค่ะ ตีของมัชฌิมานะคะกัปตันทีม อืมส่วนลูกนี้โอ้ลงค่ะ ยี่สิบยี่สิบสามเสิร์ฟยอด เปิดได้แล้วโอ้โหไม่ถนัดค่ะสุระ ได้สวนคืนฟาดโอ้ยลูกนี้ยังไงคะได้ค่ะทัชค่ะ อ่ามัชฌิมาค่ะ สิบห้าสิบสองนะคะ อืมบอลมาสูง ยังอยู่ที่ศรีสะเกษได้ตีสวนมาดึงได้แล้วออกข้างค่ะ สิบสามสิบห้าค่ะตามอยู่สองแต้ม แต่หยอดมาเก็บได้ ศรีสะเกษได้สวนคืนนี่ค่ะไปเกี่ยวบล็อกนิดนึงแล้วก็ลง ตีข้ามมาวิค่ะเอาคืนได้ โอ้ยเกือบค่ะลูกนี้เปิดได้ ตีประคองเข้าในเก็บได้ สามเมตรโอ้ลงค่ะ สวนกลับมาลงนะคะ
ทีมโรงเรียนสุรนารี